สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำกิมจิแบบอร่อยที่บ้านง่ายๆ ไม่ต้องไปถึงเกาหลี วัตถุดิบก็ตามในรูปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องเตรียมแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำตั้งไฟกวนให้สุกค่ะ สามารถใช้แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ที่เราเลือกใช้แป้งข้าวเจ้าเพราะทำในปริมาณเยอะ แป้งข้าวเจ้าจะทำให้กิมจิเปรี้ยวช้ากว่าแป้งข้าวเหนียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานเร็วๆก็ใช้แป้งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนำกระเทียมสาลี่หอมหัวใหญ่ขิง น้ำปลา น้ำตาล หลังจากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดจนหมดเลยนะคะ พอละเอียดพอแล้วก็เทลงหม้อผสมจากนั้นใส่โคชูจัง และพริกป่นเกาหลี ในขั้นตอนนี้ใครไม่มีโคชูจังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ความจริงแล้วตามสูตรเกาหลีเนี่ยจะใส่กุ้งดองด้วยนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ไม่ใส่ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว จากนั้นให้ใส่แป้งที่เรากวนพักทิ้งไว้จนเย็นลงไปนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอม แครอทและหัวไชเท้า ผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไป ผักกาดขาวนำไปแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนำมาล้างให้จืดนะคะ หรือออกรสเค็มปลาแรมปลาแรมก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามชอบนะคะ แต่สูตรนี้รับรองเลยค่ะว่าอร่อยมาก เสร็จแล้วก็ใส่กล่อง เอาแช่ตู้เย็นเป็นเวลา สามถึงหนึ่ง สัปดาห์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ